มังงะเรื่องพ่อของฉันเป็นเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่11ตระกูลชุนทำอะไรขาดทุนมากเกินไปหรือเปล่า ถึงกับเลี้ยงสุนัขไร้ประโยชน์เยอะแยะเพื่อเฝ้าบ้านแบบนี้ แกเป็นใครมาทำอะไรที่บ้านของฉัน หลินเฟิง มันคือหลินเฟิง แกคือหลินเฟิงสินะ แกกล้ามากที่บุกมาบ้านตระกูลชุนหลังจากทำร้ายลูกชายของฉัน คิดจะให้ชินเหยวขอโทษ พวกแกไม่มีค่าขนาดนั้น ไปจับตัวมันมาให้ฉัน ตอนนี้คนของแกไม่สามารถลุกขึ้นมาจับฉันได้ แกต้องการให้ฉันให้เวลาแกเพื่อตามคนมาไหม ไอ้หนู แกหัดรู้จักชะตากรรมของแกซะบ้างที่บังอาจมายุ่งกับตระกูลชุน ตอนนี้แกก้มหน้าขอโทษลูกชายของฉัน แล้วฉันจะตัดแขนขาของแกทิ้ง แกคิดว่าทำได้เหรอ นี่คือจุดจบของแก พระเจ้า ฮึอ่ะ ไอ้หนู ฉันไม่สนหรอกว่าใครอยู่เบื้องหลังแก แกต้องตาย ลำพังแกคนเดียวนะหรอ แต่แกก็ยังดีกว่าลูกชายขยะของแก มันโง่จริงๆ หลินเฟิงไม่ใช่คน มันคือปีศาจ ปล่อย ปล่อยฉัน อัก อย่าฆ่าฉัน ได้โปรด เรามาคุยกันดีๆเถอะนะ ฉันจะให้เงินกับคุณ100,000หรือ1 ล้านหรือ10 ล้านก็ได้ เราจะให้เท่าที่คุณต้องการ ถ้าพ่อของฉันตาย ตระกูลชุนจะต้องตายทั้งเป็น หลินเฟิงได้โปรดปล่อยพ่อของฉันไปเถอะ เรื่องระหว่างเราจะต้องจบลง ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่สร้างปัญหาเจียงชินเหยว่อีกต่อไป โอ้ย มันเป็นการตัดปัญหาที่ไร้สาระจริงๆ คุณคะ คุณไม่เป็นอะไรนะ แคกแคกข้อหนึ่งจงจำเรื่องในวันนี้เอาไว้ และพวกแกต้องไปขอโทษชินเหยว่อย่างจริงใจ ถ้าหากแกไม่ได้รับการให้ยกโทษจากเธอ ก็จะไม่มีตระกูลชุนอยู่อีกต่อไป ข้อที่สองห้ามเปิดเผยเกี่ยวกับตัวตนของฉัน ไม่อย่างนั้น พวกแกจะเจอกับความทรมานยิ่งกว่าความตาย คงเข้าใจใช่ไหม คุณคะ เขาไปแล้ว หลินเฟิงพูดถูก ฉันต้องตัดปัญหา โทรหาผู้อาวุโสเพื่อให้เขาหาใครสักคนมาจัดการมัน ฉันต้องการให้มันและตระกูลเจียงหายไปอย่างสมบูรณ์ ฮัลโหลผู้จัดการ ฮึ คุณชุนมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น พวกเราจบสิ้นแล้ว นี่แกเมาหรือเปล่า ถึงพูดไม่รู้เรื่อง เรื่องจริงครับคุณชุน เมื่อครู่นักลงทุนทุกคนที่ร่วมมือกับบริษัทถอนทุนออกไปหมดทุกคนและธนาคารก็หยุดให้เงินกู้ทั้งหมดด้วย หุ้นของเราร่วงต่ำที่สุดเมื่อ1 นาทีที่แล้ว และอย่างช้าที่สุดพรุ่งนี้เราจะล้มละลาย อะไรนะ จะเป็นไปได้ยังไง ทำไมถึงล้มละลายด้วยเงินหลายร้อยล้าน เป็นไปไม่ได้ มันต้องข่าวปลอม พ่อครับ ตอนนี้ผมควรทำยังไงดี หลินเฟิงเหรอ ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ตระกูลชุนก็สามารถล้มละลายได้ มีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เบื้องหลังของมันคืออะไรกันแน่ เป็นไปได้ยังไง ผมคิดว่าตระกูลเจียงต้องเจอผู้สนับสนุนและเล่นงานตระกูลเรา อะ ไอ้ลูกชายงี่เง่า แกยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ชุนกรุ๊ปคือความอุตสาหะในชีวิตของฉัน ฉันปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ รีบใช้เงินที่แกจะได้รับไปขอโทษเจียงชินเหยเดี๋ยวนี้ ให้ผมไปเหรอ แน่นอนว่าต้องเป็นแก ไอ้สารเลว ถ้าไม่ใช่เพราะแกตระกูลชุนจะตกต่ำถึงจุดนี้ได้ยังไง ถ้าเจียงชินเหยไม่ยกโทษให้แก ฉันนี่แหละจะเป็นคนฆ่าแกเอง ตอนที่ 12 ชินเหยถ้าลูกไปที่นั่น ชุนหยางจะต้องยกโทษให้ลูกอย่างแน่นอน ลูกต้องยอมรับคำขอทั้งหมดของตระกูลชุน หลังจากชุนหยางสงบลงตระกูลของเราจะปลอดภัย หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ สิ่งที่ลูกต้องทำคือขอให้พวกเขายกโทษให้ ยุติความยุ่งเหยิงนี้ คุณชุน อะไร คุณชุนเป็นอะไรไป ลุกขึ้นเร็ว คุณชุน นั่งตรงนี้ไม่ได้ ชินเหยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ฉันผิดไปแล้ว ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฉันเป็นสัตว์เดรัจฉาน ฉันไม่คู่ควรกับเธอ ได้โปรดยกโทษให้ฉันในครั้งนี้ด้วย คุณชุน ทำไมอยู่เขาถึงเป็นแบบนี้ มีการสมรู้ร่วมคิดกันเหรอ ได้โปรดชินเหยเธอยกโทษให้ฉันได้ไหม ฉันผิดไปแล้วจริงๆ หลังจากนี้ฉันจะไม่กล้ามายุ่งกับเธออีกต่อไป ฉันยกโทษให้ แต่ฉันหวังว่านายจะไม่มารบกวนชีวิตฉันอีกหลังจากนี้ จริงเหรอ เธอวางใจได้เลย ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่รบกวนเธออีกหลังจากนี้ มาว่าเธอจะไปที่ไหนฉันจะไม่เข้าไปรบกวน แล้วก็ ยังมีเงิน 1.3 ล้านที่นี่ถึงแม้จะไม่มาก แต่ก็ถือได้ว่าเป็นค่าชดเชยสำหรับเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนถือว่าหมดไป ฮ่าฮ่า คุณชุน คุณช่างใจดีเหลือเกิน ไปซะ ฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีก ฉันปล่อยนายไป รีบออกไปได้แล้ว เข้าใจแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังจะกลับแล้ว บอกแม่มาว่าลูกเจอคนใหญ่โตใช่ไหม ฉลองวันเกิดหรือยังไม่ต้องปิดบังแม่หรอก บอกแม่มาเถอะ ไม่ค่ะ ไม่ แล้วทำไมตระกูลชุนถึงเปลี่ยนท่าทีไปมากแบบนี้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นอาจเป็นคนที่ช่วยชีวิตลูกเมื่อวานนี้ ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขากล้าทำร้ายคุณชุน เพราะพวกเขาไม่กลัวเลย สิ่งนี้น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีในตอนนี้ หลิน คุณหลิน ตามที่คุณพูดแล้ว และเจียงชินเหยาก็ยอมรับคำขอโทษของผมแล้ว ผมสงสัยว่าคุณมีคำสั่งอะไรอีกไหม ฉันหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้าย นอกจากนี้ถ้าได้ข่าวการตื่นของฉัน ทำให้คนอื่นรู้ ไม่จำเป็นต้องมีตระกูลชุนอีกต่อไป ครับคุณหลิน ผมจะเก็บเป็นความลับที่สุดด้วยชีวิตของผม ชินเหยา แม่ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ แต่ลูกรีบหย่าให้เร็วที่สุดเถอะ ข้างนอกยังมีผู้ชายดีๆ มากมาย ทำไมต้องรักษาคนพิการนี้ไว้อีก ถึงลูกไม่คิดถึงตัวเอง แต่ลูกก็ต้องคิดถึงลูกสาวของลูกใช่ไหม เรากลับมาแล้ว ชินเอ๋อ ลูกออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนแม่ไม่อยู่ หนูพาป้าป๋าออกไปเดินเล่น จริงเหรอลูกแม่ เก่งจังเลย <laughs> มาม้า ที่จริงป้าป๋าเป็นคนช่วยมาม้าต่อสู้กับคนเลว แต่นี่เป็นความลับระหว่างชินเอ๋อกับป้าป๋า ชินเอ๋อไม่สามารถบอกมาม้าได้ หลินเฟิง เขาทำได้ยังไง แม่เข้าใจแล้ว ชินเอ๋อ เริ่มพรุ่งนี้เราจะไปโรงเรียนกัน ตกลงไหม ตกลงค่ะ หนูอยากให้มาม้าไปส่งหนูที่โรงเรียน สำหรับวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ